English?
Lung.
อ่า lung. How do you spell lung? สะกดยังไง คะ
L U N G
L U.
อ่า L U N G lung ถูกต้อง
N G
แต่ถ้าจะให้ถูกกว่านี้นะคะ คือต้องเติม S อ่า เพราะว่าปอดเนี่ย ปอดของคนเราไม่ได้มีแค่อันเดียวนะคะ ปอดของเรามีกี่ข้าง
สองค่ะ
สองข้างนะคะ
สองข้าง
อ้าวสองข้างต่อไปค่ะ number two breathe. What does breathe mean in Thai?
หายใจ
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 อ่า
ครับ
ลมหายใจ อ่า ลมหายใจ โอเค number three. What does อ่า which which word does mean อบอุ่น อ่า ในภาษา
Warm.
Warm.
อ่า warm spell warm ค่ะ W A
W A R
W A R M
R M warm อบอุ่นดีมาก โอเค number four เฮ้ยคำนี้มันไม่น่ายากเลยนะ pollution คำนี้ pollution
มลพิษมลพิษมล
มลพิษค่ะ เก่งมากค่ะ มลพิษค่ะ โอ้ โอ้คำสุดท้าย คำสุดท้ายอะรู้แน่นอน แต่อยากรู้ว่าสะกดเป็นหรือเปล่า อ้าว ออกซิเจน สะกดเป็นภาษาอังกฤษยังไงคะ อ้าวออกซิเจน
O X Y
O X Y
O X O
โอ เอ็ก
อ่า O
วาย
Y G E N
G E N อ้าว
S
อันนี้มันเกินมาอันหนึ่ง อ้าว ออกซิเจน ค่ะ ออกซิเจนนะคะ โอเค เรียบร้อย ใส่คะแนนลงไปด้วยได้ทั้งหมดกี่ข้อ อ้าว ของ Kru Lee ได้ห้า เต็มห้า จัดไป อันนี้เดี๋ยวแคปหน้าจอมาส่งด้วยนะคะ อ่า แคปหน้าจอใส่ชื่อมาให้เรียบร้อยนะคะ โอเค แล้วด้านล่างจะเขียน mind mapping แต่เราจะเขียนด้วยกัน ถ้ามีเวลาพอ ถ้า ถ้ามีเวลาไม่พอ เดี๋ยวค่อยมาเขียนคราวหน้านะคะ โอเค Take out your notebook. Take out your notebook ให้ปิดแค่นั้นไม่ต้องตบโต๊ะค่ะ ตกใจหมดเลย Take out your notebook อ้าว and and open your book on page sixteen. Open your book on page sixteen. บ้านไหนคะเสียงดัง ตกใจ อ้าว Open your book on page sixteen. เปิดหรือยัง วันนี้มันอาจจะยากหน่อยนะคะ ยากไม่หน่อยอ่ะ เยอะอยู่ อ่า เรายังอยู่ we are in อ่า our body lesson เรายังอยู่ในเรื่องของร่างกายของเราอยู่นะคะ นะคะ ตอนนี้เราไปเรื่องของอะไรแล้ว อ่า เราอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่า ตรงนี้จำได้ไหม the respiratory system ระบบอะไรเอ่ย
ระบบทางเดินหายใจ
ระบบ อ้าว เขียนลงไปได้เลยค่ะ ระบบทางเดินหายใจ อ่าเขียนไปพร้อมกัน Kru Lee เขียนด้วย ระบบ ทางเดิน หายใจ แหม เรียนเรื่องนี้มันสมควรเรียนในช่วงนี้มากเลยนะคะ ใครปิดกล้องหักหนึ่งคะแนนทุกครั้งที่ Kru Lee เงยหน้าขึ้นมานะคะ
อ่าเด็กๆตั้งใจเรียนนะครับ เดี๋ยวไปธุระแป๊บหนึ่งครับ
วิต้องให้มาสเตอร์มาคุมด้วยเหรอเด็กๆอ่ะ ไม่ดีนะ อ้าว ต่อได้เลยไหมคะ ต่อได้เลยนะ โอเค เด็กๆดูในหนังสือของตัวเองนะ
ต่อได้เลยครับ
อ่า มานะคะ The respiratory system takes in oxygen from the air we breathe and removes the carbon dioxide from our bodies. อ่า แปลรวมกันว่า ระบบทางเดินหายใจ อ้าว take แปลว่าหยิบ แปลว่านำ แปลว่าพา take หยิบนำพา นำอะไรมาคะ นำอะไรคะ อ้าว take in oxygen from air นะคะ
นำออกซิเจน
อ่า นำออกซิเจนจากในอากาศ We breathe and remove the carbon dioxide from our body พอเข้ามาในปอดปุ๊บแล้วมันไปไหนอะ อ้าว ก็ไปแยกเอา เอาคาร์บอนออกใช่ไหมคะ เอาคาร์บอนไดออกไซด์ออก แล้วก็ดึงเอาออกซิเจนเข้าสู่กระแสเลือด อ้าว ต่อไปนะคะ ย่อหน้าที่สองค่ะ The air enters through the lungs when the rib muscles and diaphragm move. อ้าว ไฮไลท์สักนิด ไฮไลท์สักนิด คำว่า diaphragm โอ้ย diaphragm อ่า rib muscle อ้าว diaphragm กับ rib muscle อ่า แปลว่าอะไร diaphragm แปลว่า กระบังลม กระกระบังลมนะคะ อ่า เด็กๆดูอยู่ตรงนี้นะคะ กระบังลมอยู่ตรงนี้ จะอยู่ด้านล่างของปอดนะคะ อยู่ด้านล่างของปอด อ่า นะคะ เนี่ยเป็นเนื้อโค้งๆตรงนี้นะคะ อ่า เป็นเนื้อโค้งๆตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ย จึ๊ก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  อ่า เป็นตัวที่ช่วยพยุงปอดไว้ด้วยนะคะ ไม่งั้นปอดมันก็หล่นลงไปได้ใช่ไหมเห็นไหมคะ หล่นลงไปในช่องท้อง อ่า นะคะ อ่า มาดูต่อนะคะ The air enters through the lungs นะคะ อากาศนะคะ เข้าสู่ปอด when the rib muscle อ่า ตรงนี้ rib muscle อยู่นี่ค่ะ อ่า rib muscle ก็คือซี่โครงนะคะ อ่า กล้ามเนื้อซี่โครงใช่ไหมคะ กล้ามเนื้อซี่โครง and the diaphragm move แล้วก็กระบังลมมันทำงานนะคะ ออกซิเจน อ่า ต่อไปนะคะ Oxygen is absorbed into the blood system แล้วออกซิเจนนะคะ ที่สมมติว่าอันนี้คืออากาศ ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเขาก็จะถูกแยกออกจากกันว่าเป็นออกซิเจนหนึ่งนะคะ เป็นคาร์บอนหนึ่งแยกออกไปนะคะ ตอนที่แยกออกไปเนี่ย คาร์บอนมันจะถูกดูดซึมเข้าไปอยู่ที่อ่าผนัง แล้วมันก็จะถูกปล่อยออกมาทางจมูกของเรานะคะ แต่ว่าส่วนออกซิเจนมันจะดูดดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดเลยนะคะอ่า oxygen is absorbed into the blood system อ่าต่อไปเลยนะคะ โอเคโอ้ดูที่รูปก่อนก็ได้นะคะอ้าวอันแรกนะคะ nasal cavity อันนี้เคยเรียนแล้วป ห้า ใช่ป่ะอ่าแปลว่าอะไรคะโพรงจมูกใช่ไหมคะ เราหายใจผ่านจากในจมูกใช่ไหมคะผ่านผ่านหายใจทางจมูกเข้าไปที่ nasal cavity แล้วก็เข้าไปที่ larynx นะคะ หรือ voice box นะคะอ้าวมาตรงนี้เลย ตรงนี้คำนี้สำคัญ ไฮไลท์ไฮไลท์อ้าวคำนี้สำคัญ เดี๋ยวนะคะ เราสักครู่ อ้าวคำนี้ค่ะคำนี้อ้าวคำนี้นะคะสำคัญนะคะคำนี้สำคัญเลย trachea อ่า trachea นะคะ trachea นะคะ หรือว่าเรียกง่าย ๆว่า windpipe นะคะ ก็คือหลอดลมนะคะจำคำนี้แม่นๆนะคะ trachea แปลว่าหลอดลมอ้าวนะคะสำคัญนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วมันก็แยกออกไปที่หลอดลมนะคะอ่าแยกออกไปด้านซ้ายอุ้ย sorry อ่าแยกออกไปเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาไปที่ปอดใช่ไหมคะอ้าวส่วน bronchial tube นะคะ bronchus bronchiole นะคะ อันนี้ก็คือหลอดลมฝอยนะ ทั้งสองตัวนี้นะคะอ่าทั้งสองคนตัวนี้นะคะเป็นหลอดลมอ่าตัวนี้จะเป็นหลอดลมอันใหญ่ ส่วน bronchioles นะคะ อันนี้เป็นหลอดลมฝอยๆ อันนี้อันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันตรงนั้นก็ได้นะคะ แต่ที่ต้องจำอีกคำหนึ่งนะคะ แต่ที่ต้องจำอีกคำหนึ่งก็คือคำนี้ค่ะ อ้าว alveoli นะคะคำนี้แปลว่าถุงลม อ่าคำนี้แปลว่า ถุงลม ถุงลมก็คือเจ้าตัวปอดทั้งสองข้างของเรานี่แหละนะคะ อ้าว เรียบร้อยแล้วนะ ผ่านแล้วยัง ผ่านได้ยัง อ่า
ได้เลยค่ะ
ผ่านได้เลยนะคะ อ่า ต่อไปวันนี้มันจะค่อนข้างเยอะหน่อย
ตอบคนเดียว
อ่า อันนี้ชัดขึ้น ชัดขึ้น อ่า trachea นะคะ อ่า trachea นะคะ อันนี้หลอดลมใช่ไหมคะ อ่า อากาศเข้ามาทางนี้ อ่า นะคะ แล้วก็มี rib muscle นะคะ อยู่ด้านข้าง อ่า ต่อไปอันนี้ก็เป็นถุงลม อ่า โอเค เห็นไหมคะ ดูนะคะ ดูในรูปนี้นะ เห็นไหมว่าอากาศมันเข้ามาแล้วมันก็ถูกแยกเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออก แล้วก็ แล้วก็ออกซิเจนเข้าไปสู่ในกระแสเลือดตามแบบนี้เลยนะ โอเค ต่อไปเหลืออีกแค่ย่อหน้าเดียวหมดแล้ว โอเค ไปพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม The lungs are big sacs อ่าเขาเปรียบเทียบว่าปอดเนี่ยเหมือนกับอะไรคะ อ่า sac เคยรู้จัก sac ไหมกระสอบ อ่า เป็นถุง อ่า เป็นถุงลม อ่า เป็นถุงลม เอ๊ะ แล้วปอดเนี่ยเขาเปรียบเทียบได้กับอะไรเอ่ย ปอดเขาเปรียบเทียบกับอะไร เออ คราวที่แล้วเราเรียนหัวใจใช่ไหม หัวใจเปรียบเทียบเหมือนกับหน้าตาเหมือนดอกบัว แล้วปอดมีหน้าที่เหมือนอะไร ในครัวก็มี ในครัวก็มี
ฟองน้ำ
ฟองน้ำค่ะ ถูกต้อง ฟองน้ำภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ sponge
สปอง
อ้าว sponge นั่นเองนะคะ ก็เป็นถุงลมอันใหญ่ๆใช่ไหมคะ อ้าว they absorb gases from the air นะคะ อ้าว ปอดก็ทำไมคะ absorb คำนี้เจอบ่อยเลย absorb แปลว่า ดูดซึม อ้าว ดูดซึมนะคะ ดูดซึมเอาแก๊สเข้าไปนะคะ โอเค ประโยคนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ไฮไลท์หมดทั้งประโยคเลยค่ะ อันนี้ไฮไลท์หมดเลย ตรึดตรึดนะคะ Inhaling is breathing in นะคะ การหายใจเข้า ถ้าเรียกให้มันเป็นคำศัพท์เลยก็เรียกใช้คำว่า inhaling นะคะ หายใจเข้า อ่า in นะคะ exhaling is breathing out นะคะ ถ้าพูดถึงว่าการหายใจออก ถ้าเรียกอย่างเป็นทางการใช้คำว่า exhaling นะคะ อ่า breathing out อ่า ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ The diaphragm is a muscle that control breathing นะคะ อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้บอกไปแล้ว diaphragm คืออะไรคะ diaphragm กระอะไรนะคะ ที่อยู่ด้านล่างเนี่ย อ่า ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ กระบังลมนะคะ อ่า เป็นกล้ามเนื้อ อ่า มันเป็นกล้ามเนื้อยืดหดได้ด้วยนะ that control breathing ที่ช่วยบังคับการหายใจ อ่า The diaphragm moves down to make the rib move out อ้าว ถ้า ถ้า diaphragm ลดตัวลงใช่ไหมคะ อ่า ใช่ไหมคะ แล้ว อ่า the rib <clears throat> the rib move out แล้ว อ่า ซี่โครงก็จะขยายออกขึ้นนะคะ ต่อไป The space in the lung gets bigger นะคะ ช่องว่างที่อยู่ในปอดก็จะใหญ่ขึ้น and air rush in fill the bigger space แล้วอากาศก็เข้าไปข้างใน อ่ะ เด็กๆลองหายใจเข้ามันขยายจริงไหม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หายใจออกมันก็แฟบลงใช่ไหมคะ อ้าว ต่อไปค่ะ When the diaphragm move up the rib move back อ่า ไฮไลท์ตรงนี้ อ่า นะคะ The diaphragm move up the rib move back อ่า ถ้า diaphragm มันขึ้นนะคะ ซี่โครงมันก็จะถอยออก and the space is smaller นะคะ so the air rush out แล้วอากาศมันก็ออก เหมือนเราหายใจเข้าหายใจออกแบบนี้ ต่อไปนะคะ While the air is in the lungs ในขณะที่คำนี้เลยนะ ไม่ใช่แปลว่าเมื่อด้วยนะ แปลว่าในขณะที่ ในขณะที่อากาศอยู่ในปอด some of the oxygen gets into bloodstream อ่าออกซิเจนก็เข้าไปสู่อะไรคะ อ่า เข้าไปสู่ในกระแสเลือดนะเมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วเห็นไหม and carbon dioxide leave the blood and goes into the air นะคะ แล้วคาร์บอนมันก็ออกค่ะ leave ออก อ่า ออกไปก็หายใจออกใช่ไหมคะ โอเค Your respiratory system help your body take oxygen from the air ระบบทางเดินหายใจช่วยให้ร่างกาย <coughs> ของเรานะคะนำออกซิเจนมามาจากอากาศอ่าต่อไปนะคะ The respiratory system is made up of your nose, mouth, อ่า trachea, lungs and diaphragm อ่านะคะ อันนี้ก็คือระบบทางเดินหายใจนะคะ สร้างขึ้นมาผ่านมาจากทางจมูก ผ่านปากนะคะ แล้วก็มาที่หลอดลมใช่ไหมคะ เข้าสู่ปอดแล้วก็กระบังลมแล้วก็ออก แค่นั้นเอง จบวันนี้เรียบร้อย จบแล้วทำอะไรต่อเล่นเกม อ้าว Kru Lee สร้างเกมมาเกมหนึ่งนะคะ เป็นเกมปั่นจักรยานแข่งกัน เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมจักรยานแข่งกัน เดี๋ยวจะส่งในลิงก์ให้นะคะ ตอนนี้ขอถ่ายรูปนิดนึง ใครยังไม่ได้เปิดกล้องถ่ายรูปหน่อยนะคะ โอ้สุวดีเพิ่งเข้ามาเรียนเรียนจบไปแล้วค่ะ เอาแล้วนะคะ หนึ่ง สองเสยผมหน่อยก็ได้ค่ะ เสยผมหน่อย <laughs> หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอเค คราวนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นอันหนึ่ง เดี๋ยวหาก่อน รอสักครู่ รอสักครู่นะคะ
ป๊อปแคท
ใครคอเคล็ดนะคะ เดี๋ยว Kru Lee จะส่งลิงก์ไปให้นะคะ เดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหน เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้นะคะ อ่า เกมมีแลบนะคะ ชื่อ Sci Racing นะคะ อ่า เดี๋ยวพอส่งลิงก์เข้าไปก็กดเข้าไปได้เลย อ่า มองเห็นใช่ไหมคะ อ้าว แล้วก็กดเล่นได้เลย อ้าว จึ๊ก แล้วก็ไปเลย ขี่จักรยานไป จึ๊กจึ๊กจึ๊ก ขี่ไปเลย
นี่ติดเกมเหรอเนี่ย
ฮะ ไม่ใช่ ไม่ได้ติดเกม เอ้ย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 อ้าว เดี๋ยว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  คือว่าขี่เลย <laughs> ขี่เลยคำถาม เห็นกล่องคำถามไหมคะ เห็นกล่องคำถามไหม มีทั้งหมดแปดกล่องนะคะ
มองเห็น
ค่ะ อ้าว เข้าไปตอบคำถามในแปดกล่องนั้นนะคะ โอเคนะ อ้าว โอเค แต่ตอนนี้นะคะ Kru Lee จะส่งลิงก์ live worksheet ไปให้นะคะ Kru Lee จะส่งลิงก์ live worksheet ไปให้ เดี๋ยวเด็กๆออกไปทำ Kru Lee ให้เวลา ห้า นาที อ่า นะคะ เดี๋ยวส่งให้เลยตอนนี้ แชร์แล้ว อ้าว ปอะไรนะปหก เดี๋ยวนะคะ รอแป๊บหนึ่ง อ้าว รอสักครู่นะคะ อ่าเด็กๆออกไปรอได้เลยค่ะ ส่งไปให้ ห้านาทีนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน อ่า ห้านาที เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ส่งแล้ว ทำเลย เข้าไปแล้วค่ะ <coughs> จับเวลา ห้านาที ทำเสร็จหรือยัง เสร็จยังคะ
ใกล้แล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วครับไม่ได้เสร็จ
อ้าวเหรอ
ง่ายง่ายมาก
ง่ายมากเลยใช่ไหม เออ ดีมาก ดีมาก เข้ามายังไม่ครบเลย เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะจ๊ะ <coughs> ทำข้ามไปอันหนึ่งอะ <chuckles> เตรียมของมาหรือเปล่าคะ เตรียมกระดาษ เตรียมหลอด เตรียมถุงมาหรือเปล่า
เตรียมครับ
ดีมากค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
งานทำส่งหรือว่าทำเฉยๆครับ
งานทำส่งสิคะ ให้ทำเฉยๆทำไมล่ะคะ
โอเคครับ
<chuckles> ของ Kru Lee ไม่เคยมีอันไหนทำส่งเฉยๆเลยนะ ให้คะแนนทุกอันเลย คะแนนนะของเด็กๆนะ อ่า ปหก ทับ อืม ปหกทับสาม เฮ้ยไม่อะ มันก็เท่าๆกันทุกห้องเลย เออ ก็เท่าๆกันอยู่ เสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้วครับ
อ้าว เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ โอเค มันมีเฉลยอยู่ในนั้นอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ครับ อันไหนที่ผิดจะเป็นสีแดง
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วทำได้ไหมคะ บุรินทร์มันง่ายไปใช่ไหมคะ บุรินทร์ มันง่ายไป โอ้โห
ถึงจะผิดก็เหอะ
สงสารเพื่อนหน่อยเถอะ อ่า เหลืออีกหนึ่งนาทีสี่สิบสี่วิ หนึ่งนาทีสี่สิบสี่วิ แคปหน้าจอส่งในอัลบั้มได้เลยนะคะ Kru Lee เปิดอัลบั้มไว้แล้ว อ่า เดี๋ยวต่อไปนะ
นี่ครับผมทำเสร็จแล้วผมไม่ได้แคปไว้ครับ
อ้าวก็ต้อง
ผมก็ไม่ได้แคป
ก็ต้องแคปสิ บอกให้ส่ง ไม่ให้ทำเฉยๆนะ เอาคะแนนด้วยนะ
ส่งในอัลบั้มใช่ไหมคะมิส
ใช่ค่ะ ในอัลบั้มเลยค่ะ <laughs> เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้าย ใครยังไม่เปิดกล้องเปิดด่วน เปิดด่วน
ไม่ครับในคอมผมมันแคปหน้าจอไม่ได้
แคปหน้าจอไม่ได้ ทำ ใช้อะไร ใช้อะไรถ่ายอะลูก
เออโทรศัพท์แม่เอาไปแล้วครับวันนี้ผมมีแต่คอม
หรอ ใช้ Windows ไหมคะ ใช้ Windows หรือเปล่า
ทำไม่เป็นนะคะ
มันจะมีเครื่องหมาย Windows ที่อยู่ในแท็บบาร์ข้างล่างนะ แล้วก็กด Windows หนึ่งครั้งไม่ปล่อยนะ แล้วก็ขึ้นไปดูบรรทัดบนสุดมันจะมีคำว่า print
วันนี้มัน
P R T S C อะครับ อยู่ข้าง เอฟ สิบสอง อะ อยู่ข้าง เอฟ สิบสอง แล้วก็กดแล้วก็เดี๋ยวมันจะถ่ายเข้าไปใน Picture อยู่ใน อยู่ในโนไออยู่ในคอมพิวเตอร์เลยครับ
Windows
มีเครื่องหมาย Windows ไหมที่มันเป็นรูปหน้าต่างสี่บานอ่ะ สี่ช่องอ่ะ
มีครับ
อ่า กดอันนั้น เอานิ้ว นิ้วชี้ซ้ายกดอันนั้น แล้วก็เอานิ้วชี้ขวาไปกดปุ่มที่อยู่ข้าง เอฟ สิบสอง อ่ะ เห็นข้าง เอฟ สิบสอง ไหม มีคำว่า print อ่ะ P R I T P R T S C อะครับ กดแล้วมันจะถ่ายรูปได้เลยครับ ทำได้ไหม
ทำไม่ได้ก็กด Windows Shift แล้วก็ S ก็ได้ครับ
อ๋อ อ่ะ บอกเพื่อนหน่อย บอกเพื่อนหน่อย มันมีหลายวิธีเนาะ
ผมแคปแล้วส่งในอัลบั้มใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม <laughs> มีคีย์บอร์ดให้ดูด้วย เนี่ย Windows อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยมันมีเครื่องหมาย Windows ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็กดเนี่ย ข้าง เอฟ สิบสอง อะมันมีคำว่า print เห็นไหมตรงนี้ กด กด Windows ก่อน แล้วก็ไปกดอันนี้ มันก็จะแคปหน้าจอได้เลย โอเค ฉะนั้นอันนั้นเรามันเฉลยไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ จะให้ทำงานส่งนะคะ กระดาษแข็งค่ะ กระดาษแข็งหนึ่งแผ่น อ้าว นะคะ หลอดกับถุง พร้อมหรือยัง อ้าว นะคะ
ครับ
ยัง ดูไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยทำ อ่ะ ดูนะคะ เอาหลอดนะคะ เอาหลอดนะคะ ติดกันสองอัน อ่า เอาหลอดติดกันสองอัน นะคะ อ่า หลอดงอได้ด้วย อ่า เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ติดสกอตเทปข้างบนข้างล่างให้มันตรงกันอย่างนี้ อ้าว แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็เอาถุงพลาสติกนะคะ ไม่ต้องถุงใหม่ก็ได้นะ เอาถุงที่มี ถุงแกงแบบนี้ไม่มีก็เอาถุง ถุงอย่างอื่นก็ได้ อ้าว นะคะ แล้วก็ห่อเข้าไป ติดสกอตเทปให้แน่นนะคะ ติดสกอตเทปให้แน่น ทั้งสองข้างเลย พันเข้าไป แล้วก็ติดด้วยสกอตเทป จึ๊บ พันพันเข้าไป พันแน่นๆนะคะ อ้าว เราก็จะได้ถุงลมของแท้ <laughs> นี่คือถุงและลมของเรา อ้าว นะคะ แล้วกระดาษแข็งเนี่ยนะคะ ก็ตัดมาเป็นรูปปอด อ้าว ตัดมาเป็นรูปปอด นะคะ อ่า เอาขนาดสักเนี่ยหนึ่งฝ่ามืออย่างนี้ก็ได้นะคะ ตัดมาเป็นรูปปอด เห็นไหม อันนี้เรียกอะไรนะ หลอดลมใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า หลอดลมนะคะ trachea นะคะ หลอดลมนะคะ แล้วก็เป็นหลอดลมฝอย ลากออกไปข้างๆ อ่า เอาละค่ะ แล้ว นะคะ แล้วก็เอาหลอดค่ะ เอาหลอดแปะลงไป เอาหลอดแปะลงไปที่ปอดของเรา อย่างนี้ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นหลอดลม ปึ๊บ แล้วก็นี่หลอดลมที่แยกออกไป ใช่ไหมคะ เราทดสอบ ลมหายใจเข้า ก็ต้องป่องออกใช่ไหม เงี้ย หายใจออก <laughs> อ้าว ถ้ามันมองเห็นไม่ชัดใช่ไหม ก็เอาแปะไว้บนกระดาษอีกแผ่นหนึ่งก็ได้แบบนี้ เห็นไหมคะ ลมหายใจเข้า พิสูจน์ทฤษฎีว่าลมหายใจมันเข้าแล้วปอดมันพองออกจริงหรือเปล่า อ้าวนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะทำเสร็จถ่ายรูปส่งมา แล้วเดี๋ยวค่อยทำวิดีโอทีหลังนะคะ อ่า โอเค วันนี้มีสองงาน หนึ่ง แคปหน้าจอ อ่า ส่ง dictation test ด้วยนะคะ สอง ก็ส่งแคปหน้าจอ อ่า live worksheet อ้าว แล้วอันนี้ก็ไปทำมานะคะ ไปทำมาแล้วก็ถ่ายรูปส่ง แคปหน้าจอส่ง โอเคไหมคะ ทำได้ไหม รัชวิน โอเคไหมคะ โอเคค่ะ ดีมากค่ะ เอาล่ะ อุ้ยเวลาเหลือไปเล่นเกมกัน แล้วจะดูว่าดูที่เลนส์ของใครมันไปไกลกว่ากัน โอเคนะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็ออกไปทำงานได้เลยนะคะ เดี๋ยว Kru Lee ส่งเกมไปให้เลยเดี๋ยวนี้ อ่า รอสักครู่ รอสักครู่ โอเคค่ะ แล้วเราก็เจอกันใหม่
ผมออกเลยนะครับ
อะไรนะคะ อุ้ย
ออกเลยได้ไหม
ออกได้เลยค่ะ ออกได้เลยถ่ายรูปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ